เฮ้ย
เนาะ
จังวะ
หอดอยู่ดีครับ
เฮ้ย
เห็นมาคู่ไปตะหอดอยู่บ่
โอ้ควันแดงไปแล้วล่ะ
อือหืออือหือเอาแล้วเอาแล้วเออเออเอาแล้วเออ โอ้หัวหนำใหญ่อยู่เด้อครู
โอ้ย
ไป
โอ้โห
อือหือโอ้โหโอ้โห ใหญ่แห้งครับใหญ่แห้งโอ้โอ้โอ้ ปัดกลับ
อุ้ย
ครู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 ครับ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 
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอออ้าวเออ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 อย่างเงี้ยเด้อลาลาลาเออเอ้ยเอ้ย โอ้ยพี่น้องเช็คแง่งอะไร งั้นเหียแน่นอน เออ เออ เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ฝนก็มาพี่น้องฝนก็มา
ได้แล้ว
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไหน โอ้ โหมันสิห่างล่ะ โตนี่เฮ็ดให้เฮาลำบากเลย
<laughs> ผมอยากเนาะ
ลงไปก่อนดีกว่า ฮึบ นี่
ไม่ปัดออก
ปัดบ่ เอาอยู่บ่
เอายังครับปัดออกแล้วเนี่ยก็ได้
ว้าย
<laughs> อย่าได้กูมันตอดผมนะ
บ่ตอด เจ๋งเป้งเจ๋งเป้ง โอ้ มันอยากห่างแล้วครับนี่นี่นี่ โอ้ เกสรไหม หลายครับ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งเจ๋วเจ๋วเจ๋ว กินได้บ่
อยากด้วยครับ
อยากอยู่ เอาเคาะ เอาฝนตกงำ โอ้เอาเมียมตอนฝนตกครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผมบ๊ายบายครับผม